ไทย News Alert สวัสดีเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย อย่าลืมกดติดตามช่องและแชร์วิดีโอกับเพื่อนๆ ถ้าวิดีโอชอบกดไลค์เลย แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้วย ในช่วงก่อนวันตัดสินทางการเมือง พรรคเพื่อไทยได้แสดงบทบาทเชิงรุกอย่างชัดเจน ผ่านการสื่อสารนโยบายและทิศทางการทำงานที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาของประเทศอย่างเป็นระบบ การเคลื่อนไหวดังกล่าวสะท้อนถึงความพยายามสร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าพรรคมีความพร้อมทั้งด้านแนวคิด บุคลากร และประสบการณ์ในการบริหารประเทศ ภายใต้บริบททางการเมืองและเศรษฐกิจที่มีความท้าทายสูง การนำเสนอนโยบายอย่างเป็นรูปธรรมจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการเชื่อมโยงระหว่างพรรคการเมืองกับความคาดหวังของสังคม แผนรุกทางการเมืองของเพื่อไทยให้ความสำคัญกับการรับฟังเสียงของประชาชนในหลากหลายกลุ่ม ทั้งเกษตรกรผู้ใช้แรงงานผู้ประกอบการรายย่อยและคนรุ่นใหม่นโยบายที่ถูกหยิบยกขึ้นมาสื่อสารมาเกี่ยวข้องกับการยกระดับคุณภาพชีวิต การสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจและการลดความเหลื่อมล้ำซึ่งเป็นประเด็นที่ส่งผลต่อชีวิตประจำวันของประชาชนโดยตรง การอธิบายนโยบายด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายและเชื่อมโยงกับสถานการณ์จริง ช่วยให้ประชาชนมองเห็นภาพว่าแนวทางเหล่านี้สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างไร อีกประเด็นหนึ่งที่พรรคเน้นย้ำคือความต่อเนื่องของประสบการณ์ทางการเมืองและการบริหารงานที่ผ่านมา เพื่อไทยพยายามชี้ให้เห็นถึงบทเรียนจากอดีต ทั้งความสำเร็จและข้อจำกัดเพื่อนำมาปรับใช้กับนโยบายในปัจจุบัน การสื่อสารในลักษณะนี้ช่วยสร้างภาพลักษณ์ของพรรคในฐานะองค์กรที่เรียนรู้และพัฒนา ไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิมแต่พร้อมปรับตัวให้สอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไป ความมั่นใจในนโยบายที่สามารถดึงคะแนนเสียงไม่ได้เกิดจากการนำเสนอเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการจัดทีมงานและผู้แทนที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้าน การกระจายบทบาทให้บุคลากรที่มีความรู้เฉพาะทางออกมาสื่อสารประเด็นต่างๆ ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือและลดความคลุมเครือของนโยบาย นอกจากนี้การใช้ข้อมูลและเหตุผลประกอบคำอธิบาย ยังสะท้อนถึงความพยายามสร้างการเมืองเชิงนโยบายมากกว่าการเมืองเชิงอารมณ์ ในภาพรวมแผนรุกของเพื่อไทยก่อนวันตัดสินสามารถมองได้ว่าเป็นความพยายามสร้างพื้นที่การเมืองที่เน้นการแลกเปลี่ยนแนวคิดและทางออกของปัญหา มากกว่าการเผชิญหน้าทางความขัดแย้ง การสื่อสารอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบช่วยให้ประชาชนมีข้อมูลเพียงพอในการพิจารณาทิศทางของประเทศ แม้ผลลัพธ์ทางการเมืองจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย แต่การแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนและการนำเสนอนโยบายในเชิงบวก ย่อมมีส่วนช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่นต่อกระบวนการประชาธิปไตยโดยรวม